ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบปอกันครับพี่เก้าครับกับช่องกล้ารวม ชาแนลนะครับวันนี้มานำเสนอครับบั้งไฟขนาด1นิ้ว เอามาจุดเล่นครับมื้อนี้ จุดตมควันเล่นเนาะ มื้อนี้มีมาสองบั้งสองหางนะครับ บรรยากาศ ยามแลงครับ เขาเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ว่าเป็นกำลังใจนะครับนำการในการทำคลิป หากผู้ใดสนใจอยากได้ครับบั้งไฟครับ ขนาด6หุน1นิ้ว คอมเมนต์ ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ราคากันเองนะครับ บรรยากาศดีครับยามแลงครับ บั้งไฟสองบั้งนี่ ขนาด6ความยาว61เซนนะครับ นี่งามเลยครับ นี่ หางเมตร50มาติดตามกันนะครับจะเป็นยังไงสิจวดจัดคือเก่าวะ นี่เป็นอาจารย์ของผมเองนะครับนี่ สักครู่ครับ เดี๋ยวคือก็จะได้เห็น จวดจัด สักครู่ครับเดี๋ยว ติดตามไว้นะครับติดตามไว้
นี่คือชมหน้าครับ
เอาครับพี่น้องอีกสักครู่ได้รุ่นกำลังล่างอยู่ วันนี้มากับอาจารย์ครับ เดี๋ยวเอาอย่างไรเบิ่งเอา
อะไรมาพูดถึง ยางวนเนี่ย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 เบิ่งหูเบิ่งหูมันเนี่ย มันพี่ เบิ่งหูเนี่ย เบิ่งครับ
ผู้ใดสนใจ สั่งซื้อได้เลยครับเด้อ ขนาด1นิ้ว6หุนมา ผมมีแต่บั้งไฟกับกล้วยครับ
ฝนตกติ
บ่ ขึ้นเนี่ยวานเนี่ยมันคือ
ยุงกัดนี่
โอ้ เดี๋ยวขับล้มลง
ส่วนเห็นรถเข้าไปจอดญี่ปุ่น2 คันเนี่ย คันนึงออกมาแล้ว
เส้นนั้นแลนใส่เส้นนั้นออกมาจากสีสงคราม
อันนี้
นั่น
มาแฝกข้อมูลเนี่ย ทางไปว่าเขาแฝกข้อมูลนั่นแหละ
บ่มันแลนออกมาจากสีสงครามบ่ หรือเส้นไหน
ก็สิ่งข้ามอยู่ข้างหลังนี่ดิ
โอ้เส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นใหญ่ลืม
ถนน
นั่นทางเข้าไปข้างหน้านั่น
ใหญ่
เออเส้นใหญ่ลืมคิดพ่อลืมคิดพ่อ
ครับวันนี้ก็ ทำการล่างมันเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ล่างเสร็จแล้วยัดต่อแล้วครับนี่อีกบังหนึ่ง เอาเรียบมาท้ายเดี๋ยว เอาตัว ท้ายให้นะเดี๋ยวสิมัด หากัน
เดี๋ยว
ต้องพี่จับทางนั้นจุด
เอาครับซองนี้ครับ นี่เป็นบังของ อาจารย์นะครับนี่
อะไรเด้ อะไร สไลด์
สไลด์สไลด์ตะเฮ้ย เฮ้ยตะสไลด์
เอามันขึ้นไปนำเนี่ย
อืม
อ้าว
สไลด์นี่เดินลงมา
ขนาด1 นิ้ว61 เซนเนาะครับเนาะ <laughs> ไปไหนเลยเนาะครับเนาะ วันนี้มาสองบังสองหางครับกับอาจารย์นะครับ มาลุ้นมาชมกันครับ กับบรรยากาศ อยู่ให้อยู่นะ สไลด์อยู่เลยเอามาแม่ โอ้ขึ้นแน่นด้วย มีสไลด์กับสไลด์ คักเลยนะ
พร้อม
แนมไปเด้อแนมไป แนมไปแนมไป เวลานี่ผู้ใดจับ
บ่มี
บีบแล้วโอ้ยขอไปสุดยอดใช่ปะ เอา เห็นว่าอาจารย์ ฮะ เบาดีว่ะ เวลาดิ เอามือคนจับเวลา โอ้บ้านไผ่เนาะบ้านนี้เนาะ
อ๋อนี่
แง่ตรงๆครับ โอ้บ้านไผ่เนาะ
บ่ถึงล็อกนี่ล่ะแถวนี่ล่ะ
เว็บปุ๊บ ไปเบอร์อยู่ใกล้ๆเลย
นี่
ไปอยู่ใกล้ๆละ
บุญอย่างเลยวะกอกับมันยังเลยจ้า
ป๊าดขึ้นไปหมดครับเนี่ย
ฮะ พอกับว่ายังเลยวะมึงคิดเพิ่งเอาแล้วกัน
ยังได้ห่างเสียบกีดีลงมา โอ้
เอาให้เขาเบิ่งด้วยนี่ นี่แต่ทอยังมายังเลยเห็นว่านี่ เขาคักเขาเนี่ยกระดาษเหลี่ยมเอาไว้อยู่ หางเสียบ ผ้าขวดอีก ที่แรกเบาดีมากแต่แม่
อ่ะไอ้กะ รอเนี่ย
อ๋อ มาครับบัดนี้ ถึงบั้งของผมนะครับ หลังหนึ่งเป็นของอาจารย์
ว่างไม่ห้าไปครับถึง
อันนี้เป็น บั้งของผมเอง นะจ๊ะ โอเคครับเดี๋ยว มาลุ้นมาชมกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะเป็นจังได สักครู่สักครู่
โอ้ ลงมาแล้ว โอ้
ไม่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นอยู่เห็นอยู่ ลงมาแล้ว โค้งแล้วโค้งแล้ว โค้งแล้วนะ โอ้หาย
เห็นเนื้อบาทเลย เห็นไหม
บ่เลย
เออ เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ
มันไปในพริบตา
เห็นไหมดิเห็นไหมดิ
แม่นมันอ่ะ ไม่เห็นเราอ่ะ
1 นาทียังมอด1 นาที
หายไปเลย เอาหาย ต้าเวลาเท่าใดแล้วต้า
2 นาที
บ่ค่อยจัง
เอาครับกัน สรุปแล้วครับ จากนาทีแล้วก็
4 นาทีแล้ว
4 นาทีแล้ว ก็ ถือว่า สุดยอดครับหายครับ กล้องน้ำมาทัน เพื่อนละ300ไปเลยมากดี โอเคอยู่ครับหาย กล้องตามมาทันครับขึ้นสูงพด ก็เจอเลยก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ โอกาสหน้า เจอกันไหมนะครับ สำหรับ การเทสบั้งไฟไว้จุด นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามกันไหมนะครับคลิปต่อไป สวัสดีครับ